โอ้ยจำไม่ได้เลยป้าแตน โอ้โห ป้าแตนป้าแตน ย่าพาเอา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเนี่ยขนมขนมขนมอยู่รถขนมขนม สวัสดีนะคะค่ะนี่ค่ะ
ค่ะโอ้ป้าออนมาไม่ทันนี่เมื่อเช้ากิจกรรมคนเยอะมาก
ค่ะไม่เป็นไรค่ะเด็กยังอยู่นะคะเนี่ยค่ะใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่นะคะ เราไปจะไปให้เด็กๆต่อนะคะ FC นะ
ใช่ค่ะเนี่ยแจกเด็กๆนะคะเนี่ย
จ้ะ ไปหาเด็กๆนั่นก่อนจ้ะป้าออน
ยัง
เด็กอยู่เต็มนั่นอยู่ป้าออนจ้า
นะครับต่อไปชื่อนะครับ
ตอนจะเอาขนมนะคะไปแจกเด็กๆนะคะ
ยูทูบเบอร์นักเรียนแต่งตัวฮาที่สุดประจำลานองค์ปู่นะครับ
นี่นะคะ โอ้ประกาศรางวัลแล้ว
เขาจัดเมื่อเช้าคนเยอะมากป้าออน
เรียกเด็กๆมาเลยนะคะเนี่ยนะคะแจกขนมนะคะแจกขนมแจกนมนะคะ จากช่องป้าออนพี่สาวลุงพลแล้วก็ปู่ผ่องย่าพานะคะ แจกค่ะแจกค่ะแจกค่ะ
1 2 3ประชาชนทุกท่านที่มาร่วมงานครับไม่อนุญาตให้นั่งบนก้อนเมฆนะครับ
มารับขนมนะจ๊ะเด้อขนมค่ะขนมขนมวันเด็ก
ประชาชนทุกท่านครับ
หมดแล้วหมดเลยนะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะ เด็กๆค่ะเด็กๆผู้ใหญ่ก็ได้นะคะเอาไปให้ลูกให้หลานนะคะ วันนี้วันเด็กวันนี้วันเด็กนะคะ ต่อแถวเลยค่ะต่อแถวเลย หมดแล้วหมดเลยนะคะหมดแล้วหมดเลย ก็มีขนมนมเนยนะคะ ต่อแถวขนมเลยจ้าเด็กๆนะคะเด็กๆนะจ๊ะ ต่อแถวเลยจ้าต่อแถวเลยนะจ๊ะ
มีกายส่องแสงสีทองอำไพ งดงามสดใสพร้อมด้วยบุญญา เก่งกายวางประกาย
มาต่อแถวเลยนะจ๊ะมาต่อแถวเลยเด็กๆนะคะเด็กๆ
แผ่รัศมีถึงทั่วบริเวณทุกภัยลำเค็ญมันจะมาราวี หากใครมาขอพรสมดังธูปเทียนพานตั้ง
ไปเรียกเพื่อนมาเอาเร็วๆไปเรียกเพื่อนมาเอาโน่นเพื่อนมาต่อแถวขนมนะจ๊ะต่อแถวขนมให้เด็กๆนะจ๊ะ ขนมจ้าขนมจ้า วันนี้วันเด็กนะคะมีขนมมีนมมาแจกนะคะแจกฟรีนะคะแจกฟรี ต่อแถวเลยจ้าต่อแถวเลย
ให้เด็กหรือให้ผู้ใหญ่คะ
อ๋อเด็กๆค่ะ เด็กๆค่ะผู้ใหญ่ก็เอาไปให้ลูกให้หลานก็ได้นะคะ
ค่ะลูก
เอาไปให้ลูกให้หลานก็ได้ค่ะค่ะ
เด็กๆกันเนาะ
จ้าจ้าจ้าวันนี้วันเด็กนะคะ ผู้ใหญ่ก็เอาไปให้ลูกให้หลานได้นะคะ ช่องปู่ผ่องย่าพาแล้วก็ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลเอามา แจกนะคะวันนี้แจกวันเด็กนะคะวันเด็ก วันนี้ช่องปู่ผ่องย่าภาแล้วก็ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ เอาขนมมาแจกเด็กๆนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ มาแล้วนะคะ เด็กหญิงอะไรเนาะเนี่ย เด็กหญิงอะไรคะเนี่ย เด็กหญิงอะไรคะ <laughs> น่ารักมากๆเลยนะคะ มาค่ะมาค่ะ ขนมนะคะ ขนมนะคะ หนูมาเอาขนมลูกมาขนมแล้วขนมแล้วแจกฟรีเร็วๆแจกขนมฟรีเร็วๆแจกขนมฟรีลูก หมดแล้วเหรอ อ๋อ โอเคนะคะ หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
หมดแล้ว แล้วในถุงนั่นน่ะ ในถุงนั้นเอาไปให้เด็กที่บ้านเหรอ
คนเอาไปให้เด็ก
เอาไปให้เด็กที่บ้านใช่ไหมโอเคค่ะโอเคนะคะ
จ้า
นี่นะคะ เอาไปให้ลูกไปให้หลานอยู่ที่บ้านนะคะ ก็
มาขนม
ถือว่าโอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เอาหนูได้ยัง ได้ยัง ได้ยังครับ ยัง เอามาให้หลานน้อยสักถุงหน่อย ป้า เอามาให้หลานสักถุงหน่อย หลาน มาครับก่อนเร็ว มาครับก่อนเร็วเนี่ย ครับก่อนเร็ว ครับ ครับก่อนครับ ก็ถือว่าโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะคะ ย่าภาก็ได้แจกขนมนมเนยให้เด็กๆหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปดูลำนะคะ ของขวัญวันเด็ก ลุงพลก็มอบรางวัลนะคะ นี่นางรำนะคะ
เนี่ยจ๊ะ
นึกว่าไผบ่ เด็กทอมเนาะ เด็กทอม
ที่จะโดนแล้วทุกท่าน ก็ได้ครับ
หลังจากที่รำเสร็จนะคะ ก็ ถ่ายรูปนะคะ อ้าวอันนี้เด็กนักเรียนอะไรนี่
อันนี้เด็กหญิงอะไรคะ
เด็กหญิงแอนค่ะ
ใช่ไหม น่ารักมากเลยนะคะเนี่ย
เพราะเราเด็กขู่ รถนี้ไม่แหก
ทำไมเด็กหญิงแอนไม่ไปต่อแถวเอาขนมกับย่าพาเมื่อตะกี้เนี่ย
โอ้ไม่ได้ไปเอาเลยค่ะ ไม่รู้ค่ะ อยากได้ขนม
อยากได้ขนม รัน บรรยากาศนะคะที่นาลุงพลนะคะ
แล้วก็มาเริ่มรำบวงสรวงตอนอายุ 14 ค่ะ
แรงบันดาลใจที่ให้เรามีความรู้สึกอยากรำบวงสรวงองค์ปู่ครับ
ก็ เกิดจากการที่หลวงลุงหนูท่านบวชเป็นพระ แล้วท่านจ้างนางรำไปรำบวงสรวงหนูเห็นว่าแบบเขารำสวยแบบมีคนดูเยอะหนูก็เลยอยากรำบ้าง
แล้วรู้สึกยังไงบ้างไหมเวลาเรามีโอกาสได้รำบวงสรวงด้วยตัวเราเอง
รู้สึกภูมิใจแล้วก็มีความสุข
ฝึกเองหรือว่ามีคนสอน
ก็ฝึกดูตาม YouTube แล้วก็รำตามเขาไป
แล้วเพลงที่รำเมื่อสักครู่เนี่ย ไปได้มาจากไหน
ก็ค้นหาใน YouTube
แสดงว่าเพิ่งฝึกใช่ไหมเพลงนี้
เพลงนี้แบบเพลงปู่ปาริจิตเพิ่งรำครั้งแรกค่ะ
เพราะว่าเพลงเขาเพิ่งแต่งครั้งแรก
เพิ่งรำครั้งแรก
โอเคครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ น้องก็มาจากโรงเรียนกุดเรือชื่ออะไรนะคะ
ชื่อเมย์ค่ะ
ชื่อน้องเมย์
เมย์
ใครมีงานจะบวงสรวง
คนชื่อเมย์ยังไงนะ
คนชื่อเมย์สวยทุกคนค่ะ
บอกเบอร์โทร
น้องที่อยากติดต่อน้องมาลำ มีคนติดต่อน้องรำแน่
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ